คดี้ กัคโป มีโอกาสง้างเท้ายิงประตูไปแล้ว สิบเอ็ด ครั้งใน สี่ เกมพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมา และนั่นเท่ากับอูโก้ อิกิติเก้ที่ยิงไป เจ็ด ครั้ง และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ สี่ ครั้งรวมกัน แต่อัตราการเปลี่ยนโอกาสยิงให้เป็นประตูของเขานั้นอยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ในฤดูกาลนี้ ไม่แน่ใจว่านี่คือแผนการเล่นที่อาร์เนอร์มอบหมายหน้าที่มาให้กับทางกัคโปหรือไม่ แต่จาก สี่ เกมที่ผ่านมามันไม่ได้ผลเลยด้วยซ้ำกับการเล่นแบบนี้ การเลี้ยงตัดจากด้านข้างเข้ามาด้านในเพื่อยิงประตูหรือเปิดบอลก็ไม่มีคุณภาพเลย ซึ่งหากว่าในบางกรณี การส่งบอลออกไปให้เพื่อนร่วมทีมอย่างมิโลส เคอร์แคส แบ็กซ้ายที่มักจะวิ่งตีรถเปล่าเสมอๆ อาจจะทำให้มีโอกาสมากขึ้นในความอันตรายทางฝั่งซ้ายได้เช่นกัน อย่างน้อยมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะสร้างสรรค์ในการเข้าทำ ไม่ใช่แค่เลี้ยงตัดเข้าด้านในแล้วจบสกอร์แบบที่ผ่านๆมา กัคโปอาจจะต้องเล่นร่วมกับเคอร์เคสให้มากขึ้น ถ้าไม่สามารถเลี้ยงตัดเข้าด้านในเพื่อยิงประตูได้ การใช้แบ็กซ้าย overlap ขึ้นไปเล่นร่วมกับเคอร์เคสให้มากขึ้น ก็จะสร้างความอันตรายได้หลากหลายมากขึ้นไปอีก